สวัสดีค่ะยามค่ำๆน้องไป จับดีๆเด้อ <laughs> ตัดไม้ออกค่ะ ที่เฮ็ดห้องน้ำโอ้
ของครัว
เฮ็ดห้องครัว ล่องบ ตัดไม้ล่องบประมาณตก <laughs> ล่องบประมาณตก <laughs> น้องไป จับดีๆเด้อล่ะ ฝึกให้เฮ็ดค่ะ เพราะว่าเลี้ยงช้างต้องขึ้นต้นไม้ เพื่อ
คือลิงเลยวะ
เพื่อตัด ตัดไม้ตัดหยังเนาะค่ะ ต้อง ต้องหูจักขึ้น จับดีๆเออ มันสิหักได้ทั้งผุนมันอ่อนบ่
แข็งอยู่
ไม่แข็งติ
มันเหนียว
เคยขึ้นต้นไม้สูงยังสิบ่
เคยขึ้นแต่บ่ได้ตัดนี่
อืม
เคยขึ้นอีเลน
เดี๋ยวก็จะให้ลงมาเทื่อนี้ตัดแล้วก็ลงมาหยาดเลื่อยก็พอ
โอ้เดี๋ยว
หยาดเลื่อยตัวเนาะ สองคนหยาดกันยัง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  เออจะได้หยาดเลื่อยกัน สิสู่พ่อใหญ่อูดได้บ่หรือพ่อใหญ่
เอามา
เออ
เอามาเอามา
หยาดกันยัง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  หยาดเลื่อย
เอ๊ะ
หุ่นสาวอุ้มบุญอยู่ทางพุ่น
มึงมันเหนียวมันติดกันนี่เลย
เหนียวแล้วไม่อันกอไผ่โอ้ไม่อัน มะขามแกนคือหยังนี่เป็นฟืนดีคือหยัง จับดีๆ
โอ้จะไปยังไงต่อ
โครงการระยะยาวครับ
ดีๆดีๆตกต้นไม้ได้ อืม
โครงการระยะยาว
อันนี้ผู้กำกับนี่
จับดีๆวางมือระวังนี่จับมันมันขึ้นขึ้น
ฝึกฝึกให้ให้ขึ้นต้นไม้ไว้เลี้ยงช้างก็ต้องขึ้นต้นไม้เป็น
นั่น
เพื่อขึ้นไปตัด
ให้ตั้ง
ไม้มาให้ช้าง ลงก่อนลงต่ำๆก่อนบ่ได้ติ ตัดเอาอันฟังน้ำขาพุ่นแหม
หาจังหวะเจ้าของดีๆ
ตัดเอาตัวน้ำขาก่อน ขาฟังทางนั้นแหมเออต่ำๆ เออเหยียบนั่นเบิ่ง
ใช่
<laughs> เคยขึ้นอยู่แต่ว่าหั้นขึ้นแต่เล่นบ่เคยขึ้นฟันจั่งซี้ ขึ้นลักบักม่วงติ
คือเล่าของมองคะ เดี๋ยวดูมอง
มี มีบักม่วงให้ลักอยู่ติยังบ่ตัดใกล้ๆมือนี่แหม
เดี๋ยวกันใจก่อน
โอ้ตัดไกลๆก่อน
ไม่เทคนิค
มีเทคนิค อันตัดเลาะๆไปนั่งอั่น มันก็จะได้หักลงยวดเทื่อเดียว
ตรงไหนมองนี้นะนี่ข้างๆนี่นะ
เออ อันเลาะมือป้ายตัวนั่นน่ะตัวหม้องฟันนั่นแหม มีจังหวะฟันบ่ฟันดีๆเด้อถืกขาเจ้าของเลย
ระวังมือระวังตีนเด้อ
เดี๋ยวตัวต่ำๆให้พ่ออูฐยืนฟันเอาก็ได้ดอกเอาแต่ตัวสูงๆเอาลง มีดบ่เข้าติเฮ็ดจั่งใด พุ่นลูกสาวอยากซอยอยู่ อยากจะมาซอย
ออกกำลังแน่ออก
อุ้ย
พี่ไปฮะ
จับ
อิหยัง
ใบ
ใบอ่อน <laughs> ต้นมะขามก็บ่สูงปานใดดอกค่ะ
ออกกำลังแน่ หาจังหวะดีๆ
ปุ่นผู้กำกับอยู่ทางปุ่นย่างวนอยู่
มึงมาซอยกัน
ตัวยังไงไหนเนาะ ตัดทั้งหุ่นเนี่ยตัดทั้งหุ่นก่อน
แต่ทางปุ่นก่อนนั่น
ตัดทั้งงานหนุ่มมันไป
เออมองมือป้ายนั่นแหมข้างพุ่นน่ะ
งานหนุ่มมันหุ่นก่อน
เอา
เออตัดทั้งหุ่นก่อน
เออยืนดีๆจังหวะดีๆ
ระวังมีดสิพลิกสิหยังนำ จับแน่นๆมันๆอย่าให้มันนี่เลย
คือลิงเลย
คือลิงพุ่นสาวอุ้มบุญ อยากมาซอยพี่ป้ายติ หืม อยากซอยพี่ป้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งหลักแล้ว ตั้งหลักสิมาซอยพี่ป้าย มื้อนี้ผูกข้างนอกค่ะ จ้าเร็ว จ้าเร็ว มื้อนี้ผูกข้างนอกค่ะ
มันเหนียว ไม่มันเหนียว
แล้วหมดน้ำหนักคนใดเนาะบนนี้
แมน ไม่มันเหนียวได้ไม่มะขาม ไม่มันเหนียวแห้ง
อิหยังโคกอยู่เงียบๆอยู่
พ่วงกับ
แล้วก็เริ่มสอน
บอกสอนก็บอก
ลองหัวเด้อ
เออเอา
ผู้กำกับ
เอ้ย
มือมือมันจะถือมือนำ
ตัดลงต่ำๆไปหยัง
ระวังมือ เออนั่นละตัดไประวังมือระวังตีนในของ จับ ขาตีนสี่ขานี่ต้องไงมันมัน เออ ให้แค่นไว้
ไม่ได้มากเลย
เอาเอาเอาลงให้หมดงามัน
เอาน้ำมาก่อน
จะกินน้ำ
อืม
โอเค
อันนี้ผู้กำกับ ผู้สั่งการ ผู้บังคับบัญชา
อะไรยังบอกพอ
เอาเอาแบบขวดก็ได้ ไม่เห็นลิงมั้ย ลิงนั่งทั้งต้นไม้ไหม
อีหยังสิขึ้นต้นไม้นะเขาตินี่
ไม่ได้ ไม่ได้คือต้นไม้บ่
กินใบมะขามวะนั่น
เสียบเลย
อืมใบมะขามอ่อนเอาแก้วน้ำ
มา ว่าตัดออกไงว่าเทสขั้วตรงนี้
ประเทศขั้ว
ครับ ขั้วนี่ละ ขั้วยายไข่
บ่
ว่าตัดออกอยู่แต่มันมันขวางก็ต้องตัดออก
บ่ทันหู
มันคือบ่ตัดจากข้างล่างแล้วก็ให้มันหล่มลง
บ่ได้เขาต้องรีออกไปยังสี่ละก่อน เอาตัดลงมา ลิงโทน
สู้ๆ
สู้ๆ เออ ไม่ได้บอกมาเนี่ยมาพอ มัน มาพี่ เอา ทำงาน ทำงานทำงาน
นั่งตากระเดดว่าง
ลูกผู้ชายต้องเฮ็ดเป็นซุอย่าง เอาดีๆฟันเอาอันถึกมือเจ้าของได้จับดีๆ มันจะถึกเจ้าของ
เออตัวนี้
ระวังมือระวังตีนนะสีขาสีแขนสองขานี่ ไปฟันมือเจ้าของกับพ่อ ตีนเจ้าของกับพ่อ
เอาดึงออกในตัวนี้
ขาดบ่
ขาดแล้ว
อืม
เอ้
ต้นน้อยๆจนกลายเป็นต้นใหญ่
ย ตัดตรงนี้วะ
เออเอาหมองไหนก็ได้ ให้มันบ่จางออก
ระวังหัวเด้อคนเอาหุ่น
ขาดบ่หล่น
ให้มันขาดลงมาเพียง อย่าแต่หัวพ่อใหญ่อุ่นล่ะ เออ โอ้เก่งๆ คนเลี้ยงช้างก็ต้องหูขึ้นต้นไม้ อันนี้ก็บ่สูงปานใดหรอกค่ะ ทดสอบทดลอง อืมจากดินก็บ่สูงปานใด เออ เออ พออีตูแม่
<laughs> เต็มบักตูเลย
บ่ตัดทั้งผุนก่อนนั่นแหม่งาตรงมันไปทั้งผุน
มาทั้งคุณอ่ะเออ ทำหาได้ เหยียบมองมันมัน จับมาเห็นมัน แข็งแรงอย่าจับงาตาย อย่าจับงาตาย
เออ ฟันเบิ่งขาเจ้าของนี่ล่ะ ฟันถือขาเจ้าของไท ก็ต้องเฝ้า หยังน้อคนนั้น เบิดหน้าเบิดหลังอยู่มาหาหยัง
ต้องกินของเหรอวะ
ฮะ มารอกินข้าวกับข้าวบ่ทันได้เฮ็ดเด้อ คาดว่าสิกินสามทุ่มมื้อนี้
เนี่ยก็ตัดใหม่
เออยากก็ตัดไม้อยู่ โอ้ หักปุเลยสิ
อุ้ยเกินปุยมุย
เก่งแท้ ถือขาเจ้าของได้
ขาดอะไร
เกินปุยมุย
อะไรที่
เออขายเพื่อนขาย
ปุ่นอุ้มยืนให้กำลังใจอยู่ปุ่น พี่ป้ายสู้สู้
เพื่อมึงหาย จับมีดในนั้น เอาเอา
แล้วจะเพิ่มดึงลูกว่าท่านนะ
จับแม่นมีดในนั้น อย่าให้รุดมาหาพอ <laughs> ลงมาทันเลย
เออ
นี่เอามองนี่เอามองสิขาดนี่ เออมองเออ
เดี๋ยวเอาตัวเกกาออกก่อน
เออนั่นละ หามองเอา
ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ อันนี้ให้พี่ป้ายตัดต้นไม้
ครับ
ไว้เพื่อได้เห็นของครัว
ครับ
นี่พูด
โครงการระยะยาว
อืม
นี่
ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องป้ายกับพ่ออุ๊ด
ตัวนี้มันขังอยู่สินี่ นี่พูด
แม่ค่ายน้องอ้าย
ตัวนี้มันขังอยู่สินี่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
นี่นี่
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ